สวัสดีครับ แนะนำเครื่องพิมพ์ใบเสร็จนะครับสำหรับใช้งานพิมพ์บนจากโทรศัพท์มือถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่า Android นะครับ โดยใช้ LAN นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ NITA ดี สามร้อย เอช นะครับ การเชื่อมต่อแบบ LAN NITA ดี สามร้อย เอช ตัวนี้จะเป็นเครื่องพิมพ์แบบ สาม นิ้วนะครับ ตัวนี้ สาม นิ้ว ใช้กระดาษ สาม นิ้วระบบความร้อนมีคัตเตอร์ตัดกระดาษอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีเสียงร้องเตือนด้วย ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับลิ้นชักเก็บเงินได้เลยนะครับ โดยเนี่ยต่อไปแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะทำงานให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็น iOS นะครับ iPad ใช้แอป Loyverse POS นะครับ สั่งสินค้า นี่ กดชำระเงิน จ่ายมา ห้าร้อย นี่ครับ ลิ้นชักก็เด้งอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วเครื่องพิมพ์ก็พิมพ์ออกมาแบบนี้นะครับ มีเสียงร้องเตือนด้วย หรือจะใช้เป็น Android ก็ได้นะครับ ใช้งานพร้อมกันอย่างนี้ได้เลย สั่งสินค้ากดชำระเงิน จ่ายมา ห้าร้อย นี่ ลิ้นชักก็เด้ง เครื่องพิมพ์ก็พิมพ์เลยนะครับ อ่าใครที่หาการทำงานลักษณะนี้นะครับ แนะนำเลยนะครับ NITA ดี สามร้อย เอ็ม ดี สามร้อย เอช นะครับผมอาจจะดูพอร์ตนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะมีพอร์ต LAN นะครับ นี่เพียงแค่เราเชื่อมต่อสาย LAN เข้ากับเราเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นช่องเสียบลิ้นชัก นี่รูลิ้นชัก รูสาย LAN นะครับ ส่วนพวกโทรศัพท์มือถือเราเนี่ย เราต่อ Wi-Fi นะครับ ให้อยู่ใน network เดียวกัน ก็จะสามารถทำงานลักษณะนี้ได้เลยนะครับ สนใจติดต่อได้เลยบริษัท ESS SYNTECH นะครับ ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง สาม นะครับ ขอบคุณครับ